ผู้มีความหลีกเร้นเป็นที่มายินดีภิกุทั้งหลายเธอทั้งหลายจงเป็นผู้มีความหลีกเร้นเป็นที่มายินดียินดีแล้วในความหลีกเร้นจงเป็นผู้ตามประกอบเจโตสมถะในภายในมีฌานไม่เสื่อมประกอบด้วยวิปัสนาพอกภูนสุญญาคารอยู่เถิดภิกุทั้งหลายเมื่อเธอทั้งหลาย มีความหลีกเร้นเป็นที่มายินดียินดีแล้วในความหลีกเร้นประกอบเจโตสมถะในภายในมีฌานไม่เสื่อมประกอบด้วยวิปัสนาพอกพูนสุญญาคารอยู่พึงหวังผลได้สองอย่างอย่างใดอย่างหนึ่งคืออาราตผลในปัจจุบันหรือเมื่อยังมีอุปาธิเหลืออยู่ก็จะเป็น อนาคามีชนเหล่าใดมีจิตสงบแล้วมีปัญญาเป็นเครื่องรักษาตนมีสติมีฌานไม่มีความยินดีในกามทั้งหลายย่อมเห็นแจ้งทำโดยชอบเป็นผู้ยินดีแล้วในความไม่ประมาทมีปกติเห็นภัยในความไม่ประมาทชนเหล่านั้นเป็นผู้จะไม่เสื่อม ดำรงอยู่ใกล้นิพพานเทียว